ศรีสมบูรณ์ครับ เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านสนสำราญราษฎร์ครับ มีต่างด้าวเข้ามาพักอาศัย
คนต่างด้าวสองคนนี้วิ่งหนีตำรวจมาครับโอ้ยแย่แล้วตำรวจจะทันอยู่แล้วโอ้ยเอาไงเอาไง ลงตุ่มครับแหมเหมือนคนไทยหนีผีปอบเป๊ะเลยแกเอ๋ยเอาเอานะหนีผียังรอดเลยหนีตำรวจก็คงจะรอดนะนะ
เดี๋ยว ไปมึง
นั่นไงครับคุณตำรวจก็หาไม่เจอจริงๆด้วยครับแล้วแกก็หาจนเหนื่อยครับขอนั่งพักสักหน่อย ที่ไหนไม่นั่งล่ะครับนั่งลงบนตุ่มบรรจุต่างด้าวเนี่ยแหละโอ้ยแบบนี้เสียวไส้แย่เลยครับเอาแย่สิเอาเอาเอาแย่งเข้าแย่งเข้าอากาศมันน้อยโอ้ยเอามีรูอยู่นิดเดียวก็ยังดีเอาเอายังพอไหวเอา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 สูดเข้าและในตอนนั้นเองครับคุณตำรวจที่กำลังเหนื่อยก็จะต้องมีการระบายออกมาบ้างครับ โอ้ยคุณพระช่วยโอ้โหผายลมอัดต่างด้าวครับโอ้โหจะตายไหมเนี่ยโอ้โหจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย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  โอ้เหม็นมากเลยอ่ะเหม็นชิบอ่ะโอ้โห กินอะไรเข้าไปอ่ะโอ้โหไส้เน่าอ่ะ
เอารอดครับแหมรอดชีวิตแต่โดนจับครับแล้วก็ปอดเน่าไปเลย
ตรงปากตุ่มพอดีเลยก็ใส่มาเต็มๆเลยปุ๋งคือดังกล้องมาจากในตุ่มเลยสักพักเดียวนั่นแหละเหม็งเหม็งเหม็งฝาตุ่มกันติดกระเด้งมาเลยเหม็ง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 
ขอขอบคุณคุณชุติวิทย์ศรีสมบูรณ์อาสาสมัครตำรวจบ้านสน.สำราญราชเจ้าของเรื่องผายลมใส่ตุ่ม